สปอนเซอร์
<laughs> แม่นึกว่าอะไรตามไม่ทันเลยพี่ติ
ขอของขอของอ่ะกลับเข้าสู่ตัวเกมครับไลซิโอเล่นทางด้านของมาลอดครับนะฮะส่วนคูปนะฮะจับเป็นทางด้านของไวโอเลตครับนะฮะ
นะฮะ ครับผม ครับผม
แอล ไน เล่นทางด้านของโอมาครับคิดง่ายเป็นคิกเนสครับแล้วฟอสเซนคิสเป็นนาตายาครับผม
จัดไป ครับผมทางด้านของนะฮะอ่าโหลดดิ้งนะครับ Royals นะครับจับ เพตานะฮะเอวิลนะครับเปลี่ยนจากนาคอที่โดนแบนนะครับไม่ได้โดนโดนแบนไหมเมื่อกี้นะครับเปลี่ยนเป็นอ่าโดนแบนเนาะเป็นทางด้านของเซลฟิสนะครับแก้วเหมือนเดิมนะครับทางด้านของวูคองนะครับ
นาคอโดนแบน อ้าวแล้วตรงนี้ครับลาซิโอครับบุกมาออกอาวุธออกอาวุธครับที่พัฒนากันเป็นชุดครับบุกเข้าไปปาดก่อนครับ
ผลิตเป็นช้าง ครับผม
ดูฮะมาขโมย blue buff เขาครับแล้วจะอยู่ยังไงล่ะเซลฟีดน่ะไม่มี blue buff นี่ลำบากแล้วครับดูฮะมาตรงเลนกลางมาออกอาวุธอีกรอบครับดูฮะ
ได้ไหมได้ไหม แย่แล้วฮะ
แม่ใช้ชีวิตอย่างกับหนังโอชินลำบากเลยครับแก้วบอกว่าตรงนี้ไม่มีใครมากูสาวป้อมก่อนเลย
ครับผม ไปบวกกันใช่ไหม
ตีป้อมก่อนเลย
ขอป้อมนี้แล้วกันนะฮะเซฟิบอกอยู่ลำบากนะครับตอนต้นเกมไม่มี
อืม
buff ของ cooldown แล้วก็ mana ช่วยนี่ช้านิดนึงนะฮะ
ตัดมาที่รอยัลครับนะฮะ เกมนี้นี่รับหน้าที่เป็นทางด้านของเปต้า
เรียกได้ว่าเจอ mage ที่ชนกับ
แล้วพี่เย็ดครับ แหมพี่เย็ดมา
ที่เดิมไหมตรงนี้เนี่ยจำได้เลยพี่เยสนี่ชอบพุ่มนี้มากเลยนะฮะ
ใช่ที่ที่เราคุ้นเคยครับ
อ่าเดี๋ยว
เย็ดหรือ แอล ไน แอล ไน หรือเย็ดทุบไปก่อนครับนะฮะแล้วฟอร์เซนคิดก็มาครับแล้วเย็ด
เหมือนจะรู้เหมือนจะรู้
แหมโดนไป skill หนึ่งไปก่อนแต่กิ้งหลบไปได้ครับพุ่งหลบไปได้พุ่งหลบ
เดียว
skill สองของนาตยาไปได้
ครับผมทางด้านของคลิกแนกนะครับของกิจงายนะครับยังคงซุ่มอยู่ในป่านะครับเก็บรูอยู่นะครับสี่แล้วจริงๆด้วยนะฮะ
แบ่งกันไปคนละแต้มไหม
แหม่นะครับลองไปเรียบร้อยนะตัดภาพมานะครับ
เลเวลสี่แล้วครับคลิกแนทครับนะฮะมาแล้วครับพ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 ับแล้วฮะ
น่าจะพร้อมกระพือปีก กระพือมายั่งกระพือมายั่ง
ตรงนี้ครับนะฮะพยายามที่จะเอามังกรเล็กครับตายหรือยังครับมังกรเล็กครับ
เหยื่อนี้เหยื่อนี้มันเออ
มังกรเล็กปั๊บแอล ไน มาปั๊บพุ่งเข้าไปกิจงายบอกเอวิลบอกเมื่อกี้จัดไว้เยอะครับรอบนี้ขอคืนบ้าง
เอวิล แม่นะครับเก็บไปได้นะครับเป็นทางด้าน First Blood ของเอ่อ Black Forest นะครับผมจัดไปได้นะครับ
อ่ะแล้วพุ่งมาครับตรงนี้ครับพยายามที่เอารอยัลครับปล่อยแมลงกินูไปแล้วเป็นทางด้านของเย็ดครับรับทุกอย่างแทนจะออกได้หรือเปล่าพุ่งไปรอดฮะ
พี่เยส พี่เยส เฮ้ยเฮ้ยมีคนตามมีคนตามยังไงดี
ยังคงหิวอยู่แก้วเข้ามาปุ๊บแต่กิจงายครับอ้อมไป่ฮะและเอาเย็ดไปได้ครับเอวิลพยายามที่จะล้างแค้นให้เพื่อนฮะ
โอ้โห ไม่ปล่อยแม
แอล ไน มาอีกครับกิจงาย แอล ไน ช่วยกันแล้วไม่น่าที่จะรอดหรือเปล่าพุ่งกลับมาสวนได้ครับนะฮะเป็นทางด้านของฟอร์เซนคิดหรือเปล่าเอารอยัลเป็นรอยัลเป็นรอยัลได้ไปแล้วแก้วไม่รอดครับ
เอ้ย รอย่อครับผม แก้แค้นให้กิจงายนะครับจะบอกว่าเมื่อกี้จังหวะฮิวนี่คือเสี้ยววินาทีนะ
อืม
เมื่อกี้เนี่ยเหมือนกิจงานจะได้แล้วครับเขาฮิวเข้ามาปุ้งเดียวคือเลือดเขาได้ขึ้นมานะครับกิจงานก็เลยโดนสวนตายไปก่อนแต่ว่าเพื่อนก็ช่วยแก้แค้นได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วเป็น double tap ของลาซิโอครับเหลือนจะเอามังกรเล็กไปด้วยครับเย็ดมาแต่ไม่ทันแล้วฮะแล้วตอนนี้เย็ดเลเวลตามนะครับเย็ดเลเวลสามลาซิโอเลเวลสี่ครับแหม
ครับผมเอ้ย แหม ครับผม จัดไป
ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่า yes ลาซิโอยากแล้วฮะ
แบ็คเฟรสบอกว่าเกมนี้ขอหน่อยเถอะเปิดเกมมานะครับจัดไป สี่หนึ่ง แล้วนะฮะ
ระหว่างที่เขาบวกบวกกันครับทางด้านของคูปนะฮะก็เลเวลห้าแล้วนะครับ
ครับผมกิจงายก็จะหกแล้วฮะวนมาเก็บ blue ต่อหกแล้วจริงๆด้วยนะฮะ Abyssal Dragon นะครับผมนะทางด้านของโอมานะครับวิ่งไปดูอยู่นะ แอล ไนน์ บอกมีคนมาเอาไหมนะฮะไม่งั้นจะให้เพื่อนเอาแล้วนะช้างหน้าก็ไม่ยอมแล้วนะครับโฟลิกวิ่งมาเช็คเหมือนกันนะฮะ
Yes ก็ไปเช็คเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ด้านของ Assassin นะครับสองสองฝั่งเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาแต่อย่างใดนะครับดูเชิงกันไปดูเชิงกันมานะครับ
โฟลิกบอกใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวออกลงให้
จัดไป
พี่ยังไม่ได้ออกลงเชื่อพี่พี่ยังมีงวง
มีงวงมีงวงมีงา
ตรงนี้ครับมีการโซนกันหน้า Abyssal Dragon ฮะ
กิจงาน standby นะครับอยู่ในพุ่มใกล้ๆนะครับพร้อมจะกระพือปีกกระโจนลงเลยนะฮะ
มาบินพับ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 นะ
เพน่าเพต้าจะ ปล่อยไปนะครับโดดไหมโดดจริงด้วย
โดดไหมโดดไหมโดดเข้าไปครับเปิด skill หนึ่งเข้าไปหลบหนึ่งรอบครับเข้ามาฮะต้องพุ่งออกครับแหมเย็ดมาซ้อนเอาไว้ฮะ
เพต้าบอกต้องรีบกด ulti นะครับเพื่อที่จะเพิ่มเกราะแล้ววิ่งเร็วให้กับตัวเองนะครับ
อ้าวแล้วเยดโดนอย่างนี้ครับโดนฉีดซ้ำครับโอ้โหเยดบอกว่าหน้าแทบสั่นนะ
ฉีด แหมหน้าไหม้นี่พุ่งออก
ด้านบนครับก็โดนอยู่ครับด้านบนโดนอยู่ทางด้านของลาซิโอยังคงตามต่อและเอวิลท้าเข้าไปแทงถึงหน้าป้อมฮะ
แย่แล้ว ได้ไหม เรียกได้ว่าแก้แค้นนะครับบังอาจมาเก็บ
ส่วนโฟลิกโดนยิงเหมือนกันครับโดนคูปนั้นยิงเข้าไปไล่เข้าไปหลังป้อม
first blood แต่มีคนกำลังเนียนตีอยู่นะครับกิจงายนะครับเลือดเต็ม mana เต็มนะครับน่าจะเก็บง่ายโอ้โหเรียบร้อยครับผม Abyssal Dragon นะครับตัวแรกนะครับ
แล้วเย็ดเจอกับ
เฟรได้ไป
แอล ไนน์ ตรงนี้ครับ ส่วนกิจงายนะฮะนะตามทางด้านของฟอร์เซนคลิปครับด้านบนนะฮะ ทางด้านของเอวิลกับแก้วครับพยายามที่จะเอาป้อมตีตื้นให้กับโหลดดิ้ง
เก็บไปได้ครับ
แล้วได้ไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับ
ตามที่คาดครับผมถึงแม้ว่านะฮะลาซิโอจะมาแต่ไม่ทันจริงเมื่อกี้โดนเก็บไปอ่ะคูปจัดให้
แต่คูปนะฮะ คูปก็บอกว่าได้เหมือนกันครับป้อมฮะ
แลกกันไป เรียบร้อยครับผม
ต่อที่มังกรเล็กครับเอวิลมาโซนก่อนครับแต่ลาซิโอนั้นมาถึงแล้วครับพุ่งแทงไปถึงทีปาดไปหนึ่งรอบแต่เย็ดมากครับและแก้วก็ตามมาติดๆครับ แอล ไนน์ เข้าไปจะช่วยก็ได้ไหมทุบทางด้านของเอวิลไปครับแก้วนั้นต้องถอยก่อนครับหาเวลาหาจังหวะที่จะกระโดดครับมีการเปิดช็อคเข้ามาครับเกี่ยวทางด้านของเอวิลไว้ทางด้านของกิจงานนะครับไปเอาทางด้านของโรยัลครับแต่เกี่ยวไปไม่พอครับและเอวิลยังคงตามต่อครับพยายามที่เอาลาซิโอเยสเข้ามาครับแต่ต้องถอยออกครับเพราะกิจงานนั้นมาแล้วครับแล้วพยายามที่จะเอาเอวิลเอวิลจะรอดหรือเปล่า
ปรับเขาให้ เอวิลเอวิลเอวิล
เอลอาเอวิลรอดไปครับนะฮะแล้วเยสครับกับทางด้านของลาซิโอครับมาทางด้านอัลโฟลิกครับปาดโฟลิกไปทีหนึ่งโฟลิกต้องถอยออกแต่โดนนะเอ็กซิคิวครับเมื่อกี้นี้กิจงายได้ไป
โอ้โห เรียกได้ว่าตายคาป้อมถึงสองตัวเลยทีเดียวนะครับกลับ
เป็น double tap นะครับ
ไม่ทันจริงๆ
double tap ของคิกแนตนะกิจงาย
แม่ บอกเลยว่ากิจงายเกมนี้นี่ไม่ยอมแล้วโอ้โหต่อครับผมโอ้โห
แล้วเอาโรยัลต่อทันทีครับเป็น ultimate ครับ
แม่
เอวิลครับ slow เอาไว้ครับทางด้านของกิจงาย slow ซ้อนไปฮะแล้วต้องถอยออกมาครับเอาตัวรอดได้
แหมเอลนายนี่เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับคือในขณะที่กิจงายมาเก็บเพต้าตรงกลางถึงศพที่สามแล้วเนี่ยครับยังมีการมาช่วยเพื่อนด้วยนะฮะเติมกันอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม
เอวิลเปิด ulti เข้าไปครับเพื่อนเข้ามาครับเย็ดต้องหมุนนะส่วนคูป คูปนั้นเลือดน้อยโฟลิกตามมาติดติดแหมต้องกิ้งครับ
มานา แต่
แต่เอวิลไม่ลดละครับแทงเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับเฮ้ยช่วยรักเพื่อนเหรอช่วยเพื่อนเหรอส่วนคูปนั้นยิงออกมาจากวงนอกครับ
เอา เปลี่ยนเป้าหมาย โดดเข้ามา
เอวิลกระโดดเข้าไปข้ามกำแพงพยายามที่จะเอาคูปคูปต้องถอยออกครับแล้วยิงฟรีอยู่ฮะเยสตายไปครับกิจงายเข้ามาซ้อมเพิ่มเติมแล้วโฟลิกไม่รอดฮะ
โอ้โห my god คูไม่ตายอ่ะโดนไล่มาแต่ข้างบนนะครับเพื่อนมาเติมตลอดนะครับลาซิโอก็ถึงกับขั้น ulti โดดเข้ามากลางวงนะครับโอ้โห
โอ้โหต้องบอกว่า
ทีมเวิร์ก
แหมไม่อยากเรียกว่าด้วงเลยเรียกขอเรียกว่าแมงสาบได้ไหม
แมงสาบได้ไหม
น่ารำคาญเหลือเกินทางด้านของกิจงาย
ตาย ตายก็ไม่ตายนะครับตอนนี้นี่คือ damage ถล่มมากนะฮะ ออกนะครับลองกินุสเจาะเกาะมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าถ้าโดดเข้า mage นี่ โอ้โหเพรต้านี่น่าจะเป็นอาหารอันโอชาของกิจงายเลยเห็นเมื่อกี้ที่โดดเอาโดดเอาอย่างเดียวเลยนะฮะ
กิจงายบอกชั่วโมงนี้ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ฮะ
เล่นสบายแล้วนะครับเก็บ buff รัวๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโอมาไปเฝ้าของด้าน Abyssal Dragon ให้นะครับเกมนี้แทบจะเรียกได้ว่า fight กันมากกว่าฟาร์มอีกนะนะฮะบวกกันตลอดเวลาไปแล้วฮะน่าจะไปเปิดทางด้านของ Abyssal หรือเปล่าหรือ
อ่าแล้วลาซิโอ แหมดีนะไม่โดนเกี่ยวเอาไว้แต่ใจยังได้อยู่ครับทางด้านลาซิโอครับ
ล่อล่อ อ่า โอมาไปเช็คพื้นที่ให้นะครับไปคอยกันให้นั่นเองนะครับทีมฟาร์มสบาย
แต่ตรงนี้เห็นอยู่ข้างบนเยอะครับนี่ เอา Abyssal Dragon เลยครับลาซิโอบิอกเฮ้ยเอาเลยเพื่อนอยู่บนเยอะ
ช วๆอ่าดึงไว้ให้นะครับผมโอ้โหแป๊บๆเดียวนี้เลนขวานี่แตกแล้วฮะ
ลาซิโอออกมาปุ๊บปาดหรือเปล่า
ปาดไหมไม่ได้ได้ไหม
ปาดหรือเปล่าพยายามที่จะแย่งครับ
เขาได้ไปนะฮะ
แล้วจะถอยได้หรือเปล่านี่แอล
แอลไน
ไน มาทุบปุ๊บลาซิโอหันกลับมาฟันหนึ่งทีกระโดดช็อกเข้าไป
เอวิลกับพี่เยส อือ
ทางด้านของเย็ดจะออกได้ไหมปาดไปอีกหนึ่งทีทุบจาก
อือ
แอล ไน ไปเย็ดต้องพุ่งออกฮะ
เรียกได้ว่าแยกย้ายกันอย่างสันตินะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะปล่อยกลับบ้านไปฟาร์มไปกันบ้านกันชิวๆนะครับแหมวนอยู่ที่ป้อมตอนนี้นี่คือรอยัลนี่เรียกได้ว่าเกาะป้อมเลยนะฮะเพราะค่อนข้างกลัวทางด้านด้วงนะครับ damage หนักมากๆแล้วตอนนี้ เป่ากันป้อมอยู่นะฮะ แอลนายยังคงดักๆอยู่แถวนั้นนะครับเผื่อมี fight นี้ได้ว่าพุ่งไปทุบหน้าแหกนะครับลาซิโอกับทางด้านของกิจงายนะครับดันป้อมบนไปเรื่อยๆนะฮะทีมเข้ามาคอยกันให้ด้วยโอ้โห
โหแล้วดูครับโซนถึงตรงนี้เลยครับ
แคมป์กันอยู่แบบน่ากลัวมากคือโผล่มานี่เซอร์ไพรส์เลยนะ
โอ้ร่างกายอย่าปะทะครับเย็ดเดินมาอย่างนี้ครับเย็ดเดินมาอย่างนี้เย็ดเย็ดต้องถอยครับ
yes yes อืม แหม
แล้วพุ่งเข้ามาครับเอวิลเปิดก่อนครับโฟลิกเข้ามาครับพยายามที่จะได้ไปหาคูปครับแล้วคูปจะรอดได้หรือเปล่ารอดมาหลายวอแล้วคูปยังเก่งคูปยังยิงฟรีอยู่ทางด้านของเย็ดบอกหาคูปไม่เจอครับพุ่งเข้าไปแต่ยังไม่เจอคูปอยู่ดี
คุบ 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 แหม
ตรงนี้กิจงายครับพยายามที่จะเข้ามาเอาใครเอาแก้วแล้วกันฟันแก้วไปในจังหวะนี้พุ่งเข้าไปเสียชีวิตไปเรียบร้อยครับ
แก้ว โอ้โห คุบ
แล้วคูปแหมโดนทางด้านของเอวิลเก็บไปจนได้
แม่ แม่ เรียกว่าคุ้มนี่คือสู้จนตัวตายจริงๆนะฮะเลือดจะหมดก็ไม่กลับบ้านนะครับกิ้งไปกิ้งมาน่ารำคาญมากเขาเรียกเป็นตัวล่อนะหลายคนก็พยายามจะเอาคูปนะพี่เยสนี่คือพยายามจะพุ่งให้ได้ ของนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเกือบ full กันหมดแล้วนะครับ แบ็กฟอเรสนี่สกอร์นำอยู่ที่ สิบสามต่อหก นะครับไถป้อมไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแทบจะถึงข้างในแล้วนะฮะ
อ่ารอยัลบอกว่าไม่มีจังหวะที่ยิงเลยเกมนี้
ยืนยากเลยทีเดียวคือ
แล้วกิจง่ายดูครับขี้ขโมยด้วยมาเอาบูบับเขา
ขี้ขโมยด้วย แหม
แหมเซลฟิสนี่ไม่มีบูบับนี่เล่นยากเลยครับนะฮะแล้วเย็ดครับยกมือมาจังหวะนี้ครับเนี่ย
ครับผม ชาร์จมา แล้วก็วิ่งกลับบ้านไปไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs> เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลาซิโอยังคงล่ออยู่นะฮะ เรียกได้ว่าคอยแบบดู map ดูอะไรให้เพื่อนได้เป็นอย่างดีนะครับคิดซะว่า
กิจงายเอาเอพิโซดากอนให้เพื่อนไปครับ
เช็คให้
ตอนนี้มังกรนำไปสองตัวครับสี่ต่อสองฮะ
อืม
โอ้การเงินครับห่างกันเยอะครับห่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดแปด พันได้
ของของทางโหลดดิ้งน่าจะตามอยู่เยอะเลยนะ
โอ้แล้วดูครับคูป แหมคือ
พริ้วจริงๆ
คือโฟลิกพยายามที่จะล้วงคูปแล้วเอาไม่ได้จริงๆตัวนี้ เนี่ยดูไว้ไปเว็บมากิจงายบอกว่ารอก่อนเพื่อนเรา standby แล้วสายการบินกิจงายกำลังจะมา
กิจงาย พร้อม ติด จะบอกว่า คลีเน็กที่มี buff blue เนี่ยนะฮะ
อืมเราดูปาดเข้ามาครับ
โอ้โหแตกเลยเรียบร้อย
ป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับนะฮะ
ลาซิโอครับผม
แล้วลาซิโอจะออกได้หรือเปล่าลาซิโอหันกลับมาโซอีเตอร์หนึ่งทีครับถอยหลังปั๊บปาดอีกทีหนึ่งเพื่อนเข้ามาแต่ไม่เพียงพอครับแก้วเก็บไปได้ก่อนตรงนี้จะไหลหรือเปล่าโฟลิกเข้ามาพยายามที่เอาด้านหลังครับแต่โดนยิงฟรีอยู่นะฮะ
เพื่อนช่วยด้วย โอ้ กิจงาย
กิจงายอยู่ตกอยู่ในวงล้อมครับนะฮะแต่ยังยังไม่ตาย
เอ้ยเอ้ย
ยังไม่ตายกระโดดเด้งไปเด้งมาแล้วเรียบร้อยครับนะฮะก่อนที่จะตายเอาทางด้านของเอวิลเซลฟิตไปด้วย
โอ้ แหมเรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลาซิโอเนี่ยเหมือนจะถลำไปนิดนึงนะครับแล้วโดนไล่มานะครับเหมือนจะใกล้ตายแล้วเพื่อนก็พยายามจะมาช่วยนะครับทำให้เสียจังหวะนะครับโดนเก็บหมดเลย
ครับ แล้วคูปคนเดียวคูปคนเดียว
เดฟไหวไหม
จะ ป้องกันได้หรือเปล่า อย่าลืมนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Aov
จริงๆแล้วเนี่ย
จะพลิกหรือเปล่า
เหมือนจะพลิกนะครับแต่โหลดดิ้งก็ไม่ชะล่าใจนะครับก็เรียกได้ว่าดันหนึ่งป้อมพอแล้วเฮ้ยเพื่อนๆกลับบ้านก่อนนะครับมันเกิดแล้วเรียกได้ว่า
ครับ
safe สุดๆนะครับเพราะว่าเขาคาดหวังว่าจะมีโอกาสพลิกอยู่เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้คองนี่เรียกได้ว่าถ้าใครจะเอาก็เอาได้แล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่มีจังหวะที่จะมา ปราบนะครับ Dark Slayer กันนะฮะ
คือมันพ้นช่วงขีดอันตรายสุดยอดของทางด้านคิกแนตไปแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เริ่มไหลเป็น late game นะครับแล้วเย็ดเข้ามาครับโอ้ยเย็ดครับต้องถอยออกครับ
สะดุ้งเลย
เย็ดบอกว่า no ไม่เย็ดแล้ว no
ตาเอ๋ โน <laughs> ไม่เย็ดแล้วนะฮะ คือตอนนี้เรียกได้ว่าโหลดดิ้งนี่คือเกาะกลุ่มกันค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าแบ็คฟอเรสจะโผล่มาตรงนี้ไงล่ะนะครับพูดปุ๊บโอมากระทุบพื้นไปหนึ่งที
โฟลิกสาดน้ำไปครับแอลนายอยู่ในหญ้าครับลาซิโอนั้นออกมาปาดในทันทีครับโฟลิกต้องถอยฮะ
นะฮะ
คูปเข้ามาเสริมเพิ่มเติมครับกิจงายอยู่ด้านหลังฮะ
ไหลไปเอาอบิซอลให้เลยครับกิจงานนี้แจกตังค์เพื่อนๆชิลเลยฮะ
อ่ากิจงายนี่ ทุกตัวทุกเม็ดจริงๆครับ
จะบอกว่าการที่มีนะครับอ่า สองตัวเนี่ยนะครับ
แต่กิจงาย item จะตันแล้วนะเหลือดาบ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นครับตรงนี้ครับเกี่ยวหรือเปล่าครับเย็ด แม่แต่เย็ดก็บอกว่ายืนยากครับเพราะคูปยิงแรงเหลือเกินแต่แก้วก็บอกว่ายืนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทุบให้
ครับผม อืม
คูปก็คูปเถอะเดี๋ยวทุบให้ราชาวานอนเดี๋ยวทุบให้
โหลดดิ้งก็ safe เหมือนกันนะครับดูพยายามใบเป็นก้อนเลยฮะพยายามอยู่ด้วยกันนะครับเผื่อมีสถานการณ์ไม่คาดคิด
ไอเทมเซลฟิกก็ไม่น่าเกลียดนะครับมีโอมิด้วยนะ ไม่น่าเกลียดนะครับทั้งคู่นะครับ
อ๋อมีได้แล้วนี่อ๋อ
damage ได้อยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่ใจใครนิ่งกว่ากันแล้ว
ครับผม จะบอกว่าตอนนี้เพรต้าก็ของมีสไวแฮนเดอร์นะครับแล้วมีสลิกสติงขึ้นมาแล้วนะครับผม
ใช่ครับนะ
แต่ว่ารอยัลเนี่ยเสียเปรียบตรงที่
อ้าวแล้วครับแล้วแบ็กโฟเลสครับเหมือนจะเอาทางด้านของดาร์คสเลเยอร์หรือเปล่า
ทันไหมมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้เย็ดมาถึงยกมือไปก่อนครับขู่ไปก่อนสาดน้ำจากโฟลิกไป
แยกย้าย
เอวิลบอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ลาซิโอบอกเฮ้ยเอาไงดีวะ
ตีไม่ทันจริงนะครับได้มาครึ่งหลอดนะฮะแล้วก็พอดีมันจ้าเอ๋กันสองทีมก็ safe safe แยกย้าย
อ้าวอ้าว แล้วแล้วเอวิลอยู่ตรงนี้คนเดียว
พุ่งออกไปก่อน safe safe นะครับ แอล ไนน์ นี่เช็คให้ตลอดนะฮะคอยพยายามกันนะฮะให้เพื่อนได้เป็นอย่างดีเลยนะ
โฟลิกเหมือนกับเจอกับลาซิโอครับ
แยกย้ายเนาะเหมือนแบบอ้าวสวัสดีว่าไงสบายดีไหมนะครับแล้วก็แยกย้ายนะครับทักทายเฉยๆนะ
แอลนายบอกเฮ้ยยัดอยู่นี่
อ่าเยสบอกตีรถอยู่นะครับไม่ว่าง
นี่โฟลิกบอกแอลนายอยู่นี่
ทุบให้หนึ่งทีทักทาย วิ่งไล่หรือเปล่ายังไม่ไล่กันนะฮะ
ตอนนี้เป็นศึกแย่งลิงแล้วครับนะฮะ เป็นศึกแย่ง The Dark Slayer แล้วครับ
ยังไม่ดันกันนะครับยังคงวนแถวนี้นะฮะ ปล่อยให้เซลฟิตกับอ่าวูคองนะครับไปเก็บเอามาแล้ว
กิจงายเปิดก่อนเลยครับกิจงายบอกว่าถ่วงให้แป๊บเดี๋ยวเอาให้
แล้วไปถ่วงจริงครับไล่ไล่ครับผม
เตรียมตัว เตรียมตัวรับแสงใต้เท้าได้หันมาตรงนี้เฮ้ยเอาเย็ดก่อนไหมเกี่ยวเย็ดไปก่อนครับแล้วช็อกตามไปทันทีครับเมื่อกี้นี้เย็ดหันกลับมาพยายามที่เอากิจงายครับ
หลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้โหเลือด
เอวิลจดจดจ้องจ้องอยู่เปิดยังไงดีเย็ดออกไปเย็ดไม่ออกนะฮะเย็ดตายนะครับแล้วตรงนี้ครับแก้วเข้ามาล้วงครับพยายามที่เอากิจงายครับแอลนายต้องต้องเปิดเอ้ต้อง stun ให้เพื่อนไว้ก่อนครับเอวิลมาแล้วครับ
ครับผม
ตรงนี้โฟลิกถอยออกครับแก้วถอยออก
ออกได้ไหม
แล้วคูปตายไปครับทางด้านของโฟเซนคิด
โอ้โห
กับลาซิโอเลือดเหลือน้อย โลโยพยายามที่จะยิงครับเอลนายพยายามถ่วงให้เพื่อนแล้วแก้วเข้ามาเสริมเพิ่มเติมตรงนี้ครับแต่เอลนายนั้นเลือดเหลือเยอะครับแก้วต้องถอยออก
ตอนนี้สังเกตดูนะครับ
โลโยเหมือนจะตามต่อ
มี มีเนียนอยู่คนนึงมีเนียนอยู่คนนึง
กิดง่ายบอก
เขาไม่ได้กลับบ้านเขาไม่ได้ไปไหนเขาไปดันป้อม
กิดง่ายบอก กิดง่ายบอกคนจริงต้องตีป้อม
คนจริงมันต้องตีป้อมนะครับใครจะไฟไฟไปคือเมื่อกี้เนี่ยกิจงายเนี่ยเลือดแทบหมดหลอดแล้วนะครับแต่เขาไม่ได้ไปไหนนะฮะเขาไปเอาป้อมให้ซึ่งได้ด้วยนะฮะแม่
แหมคือ damage มันสุดจาก item แล้วถึงแม้ว่าจะบวกแล้ว
ครับผม
ยืน teamfight ยากแต่ว่า
ได้แล้วด้วยไง
แต่ว่า
ได้แล้วด้วย
ป้อมมันเถียงยากป้อมมันเถียงไม่ได้
ครับผมได้ item ที่เป็นอ่าดาบนะครับ สองพันเก้าร้อย ไปแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า damage นี่ทะลุทะลวงไปแล้วนะครับ
ลำบากแล้วครับถึงแม้ว่าจะบวกได้เปรียบ loading แต่ถ้าฆ่าไวไม่ได้นี่บอกเลยครับว่าที่บ้านมีปัญหาแน่นอน
อย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ต้นเกมนะเพราะว่าเรามองกันว่า Black Forest เนี่ยเล่นเกมไวนะครับซึ่งไวจริงๆนะครับและยังคงได้อยู่แต่ว่าจะบอกว่าสกอร์
ใช่ครับ อืม
คิว เด เนี่ยไม่น่าเกลียดนะครับยังสูสีนะ สิบหกสิบสอง
ใช่ฮะ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้รูปเกมก็เริ่มจะกระชั้นกันนิดนึงแล้วนะครับเริ่มจะมีความตีตื้นกันได้แล้ว
อ่า ตอนนี้ loading ลำบากแล้วครับนะฮะอาจจะต้องติดต่อปวีนาหรือเปล่าเพราะว่า
<laughs>
บ้านพร้อมจะแตกตลอดเวลานะครับเหมือนมีปัญหาครอบครัวนะฮะ
ครับผมเอ้ายังไม่แตกเหรอโอ้โหผมเห็นเป็นลางๆนึกว่าแตกไปแล้วแม่
เหลือนิดนึง เหลือนิดนึง แล้วตรงนี้แก้วแก้วแอบอยู่เหมือนเจอครับเจอกับแอลไนครับโดดออกมาก่อนนะฮะ
ตาเอ๋ อืม แม่เหมือนเขาจะรู้จังหวะจริงๆนะครับเพียงเสี้ยววิก็โดดออกมาทันที่เขาจะทุบนะฮะ จะบอกว่า
มา พเกตนายพยายามที่จะแย่งเอวิลครับนะฮะได้ด้วยอ๋อไม่ได้ครับนะฮะแต่บอกว่าไม่ได้บัฟเอาคนไหมล่ะ
เอาไม่ได้ ไม่ได้อ่า ขอฝากรอยแผลไว้นิดนึง พี เอส บอกวิ่งมาช่วยเพื่อนนะครับโอ้โหเกาะกลุ่มมันห้าคนดีจริงๆนะฮะ
โอ้ยบาดไปโดนแก้วครับลบเป็นข้อล่อเป็นแข้งครับนะ
เวฟมาไม่โดนครับผมจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางเพรต้านะครับค่อนข้างที่จะ
ใครวอชนะเกมจบอะผมบอกตอนนี้ใครวอชนะเกมจบอะ
เป็น damage ละเออ เป็น fight สำคัญมากนะครับถ้าพลาดนี่คือ damage สองฝั่งนี้พร้อมจะทะลวงทีเดียวจบเลยนะฮะ
อ่ะแล้วปาดไปหนึ่งทีครับนะฮะโอ้ยแล้วโฟลิกครับรับกระสุนไปเต็มๆแต่โดนแค่เศษน้ำครับทางด้านของคูปก็น่าสั่นเหมือนกัน
ครับผม นะฮะ ยังครับตอนนี้คือ สองฝั่งแบบจดจดจ้องจ้องกันนะยังไม่มีใครบวกกันเต็มที่นะครับเพราะว่า ถ้าไม่มั่นใจจริงๆนี่พลาดไปนี่บ้านแตกจบเลยนะฮะ
แล้วแก้วแก้วอ้อมไปเจอกับกิจงายเมื่อกี้นี้
กิดไง แยกย้ายครับผมกิดไงบอกขอไปเติมบัฟแป๊บไม่รีบไม่รีบ โอ้โหไปด้วยกันนะครับเพื่อนกัน
หมายโหลดดิ้งก็พะวงครับ Go Back Forest นะฮะเอา
กิดไง
Dark Slayer ฮะ
กิดงายของเต็มแล้วฮะของครบนะครับออกทางด้านของเอจิสมาด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าโดดเข้าไปต่อให้นะฮะคิวไม่ได้ก็ยังออกได้นะครับวิ่งวนไปวนมานะครับผม
โหตรงนี้ จะหยุดหายใจเอาให้ได้เลยผมตื่นเต้นจริงๆ
คือ
ปั๊บแหมมีโผล่แวบแวบ
วินาทีเดียวนะ ทุบล่อเข้าไปหนึ่งทีนะครับ แอลไน
โผล่แป๊บแป๊บ
วิ่ง
โดนสาดน้ำมาแล้วเปิดไปก่อนเอวิล
สาดน้ำ เหมือนจะเปิด
แหมครูต้องออกมาให้อยู่นี่นะระวังนะ
โอ้โหตึงจริงๆคือยังไม่มีใครกล้าบวกใครนะฮะ ทุกคนยังคงวิ่งวิ่งมานะครับเกาะกลุ่มมันอยู่นะครับ
เอ้ยแล้วเหมือนจะมีคนแหลมครับนะครับแอลนายจะออกมาได้หรือเปล่าครับโฟลิกครับเจ้าโฟลิกโดนยิงแรงเหลือเกินทางด้านของแก้วยิงไปโดนสี่ทีโดนยิงไปสองสามทีครับเลือดแทบที่จะหมดหลอดครับโฟลิกต้องถอยออกครับแล้วกิบงายเก็บทางด้านของเอวิลไปได้
เอาว่ะเหมือนจะมีเรื่อง ครับผม
บินต่อตามมาเลือกไปที่ด้านของโฟลิกครับปล่อย skill หนึ่งไปเกือบที่จะตายฮะต้องถอยไปก่อนครับลาซิโอเข้าไปค้ำครับแล้วยิงป้อมไปได้จากทางด้านของคูปตอนนี้บอกดันเข้าไปเลยครับปล่อย super creep จากทางด้านคูปครับส่วนทางด้านของฟอร์เซนคิดนะฮะโดนทางด้านของแก้วตายไปเช่นเดียวกันครับ
โอ้โห นาตาย่า
ตรงนี้กิจงายจะออกได้หรือเปล่ามูรามาสาช่วยชีวิตเอาไว้ได้ครับคูปยิงให้เพื่อนอยู่
กิดงายกิดงายออก แต่ยังไม่ถอยครับแต่ก็ไม่สามารถจะดันจบได้เหมือนกันนะฮะ เรียกได้ว่า เป็นไฟที่สูญเสียนะครับทางด้านของโหลดดิ้งนี่ตายไปสามนะครับ
แต่ Black Forest เอา Dark Slayer เลยครับ
สบายแล้วฮะเพราะว่าเป็นจังหวะที่ดีครับเขาตายสามนะครับยังไม่เกิดเรียบร้อยครับผม น่าจะเรียกได้ว่ารอจังหวะไฟสุดท้ายแล้วนะฮะ กิจงายบอกตอนนี้ตังค์จะสองหมื่นแล้วหมื่นหกแล้วนะครับเรียกว่าขอซื้อไอเทมให้เพื่อนได้ไหมนะฮะ
น้องๆคนไหนมีปัญหาเรื่องเอ่อเก็บเงินในยากนะครับกิจงานอาจจะขายเอ็มอยู่นะตอนนี้ติดต่อไปได้
การเงิน <laughs> มีเอ็มขายด้วยเหรอนะฮะ คือทางด้านไอเทมของโหลดดิ้งเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ full steam เหมือนกันนะครับแต่ละคนนี่เงินเกือบ หนึ่งหมื่นกันหมดแล้วนะฮะ มีสกัดที่ค่อนข้างไล่ตามเพื่อนนิดนึงครับพี่เยสบอกว่าวิ่งเช็คเลนไปหน่อยนะครับตังน้อยไปนิดนะฮะแต่ก็ถึกแล้วนะครับป่วนเกมได้ดีเลยทีเดียว ลาซิโอวิ่งเข้ามาแอบแอบอยู่นะครับ
จะยื้อได้หรือเปล่าครับลาซิโอปาดไปทีนึงแต่ไม่โดนใครครับแล้วเลือกที่จะมาดันนะในฝั่งที่มี tower ครับเพราะว่าคูปเนี่ยสามารถที่จะเนียนยิงป้อมฟรีได้
คือเขาจบไม่ได้แต่ก็พยายามนะครับเปิดอ่า mega creep นะครับ
โอ้แล้วดูครับกิจงายกับฟอร์เซนคิดครับยืนล่างหลังเลยฮะ
super creep แหม เป็น backliner ที่แบบ very very back เลยฮะ
ปาดแน่เป็นไงฮะ
โอ้เลือดไม่เจ็บเจ้าบอกสบายสบาย
ดูดเกาะมาครับ ตรงนี้ครับยื้อไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าทางด้านของไวโอเลตนั้น ระยะการยิงป้อมฟรีอยู่ป้อมจะแตกแล้วครับ
ตอนนี้เลเวลสิบห้ากันหมดแล้วด้วยนะครับเรียกได้ว่า ไม่มีใครสนใจมังกรมังกรกันแล้วฮะ อย่าให้พลาดนะครับจบเกมแน่นอนนะครับไม่ว่าฝั่งไหนพลาดก็น่าจะไม่รอดเลยทีเดียวนะ
แล้วกิ่งมาปุ๊บเปิดเข้าไปทันทีกลางวงครับทางด้านของเอวิลต้องถอยออกครับหันกลับมาสวนครับแก้วเข้าไปล้วงวงหลังครับแต่แก้วไม่รอดแล้วครับโดนยิงไปก่อนครับนาริยาฉีดจากวงนอกครับเย็ดก็ไม่น่าที่จะรอดเช่นเดียวกันนะตอนนี้แบ็กฟอเรสครับได้เปรียบฮะด้านหลังครับแหมเย็ดนะฮะเกิดมาอีกรอบนึงฮะแต่ไม่รอดครับตอนนี้
เปิดเข้าไปแล้ว
แล้วเอวิลเปิดเข้าไปกลางวงพยายามที่จะไล่ครับโฟลิกครับเหลือเลือดเพียงครึ่งหลอดครับกิจไงตีป้อมอยู่และเสมอกันไปฮะหนึ่งต่อหนึ่งครับ
กินไงตีบ้านตีบ้าน แม่ โอ้โห กิตงายก็บอกว่าผมขอ comeback หน่อยแล้วกันนะฮะเจ้าฝีมือนะครับเลยจัดให้นะครับแมตช์ที่สองนะครับระหว่างคู่หยุดโลกนะครับแบ็กฟอเรสกับโรดดิ้งนะครับแบ็กฟอเรสเป็นฝ่ายตี